สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมาพอกันช่องแซ่บเซย Channel อีกแล้วคลิปหนึ่งครับ กับเด็กๆเหมือนเดิม
นี่ครับเอาคนมาเชียร์นะครับ
คลิปภาคต่อ
EP 1ครับเรากินน้ำจุ่มเลยครับ
ผัดมาม่าต่อเลยหลังจากกินหมูจุ่มเรียบร้อยจะ พามากินผัดมาม่าต่อเอาใครกินก่อนจัดเลยเอาทีละคนทีละคน
ผมครับ
ฮะ
เอาคัดก่อน
พี่ออกคัดก่อนเลย
นี่เลยครับมาม่านะครับสูตรตะเกียงพากินเลยครับ
เอา ทีละคน เดี๋ยวทีละคนใจเย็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 นทีละคน
เริ่มสายครับ
หาทีเนี่ย คีบกันเป็นไหมเนี่ย เอา ถ้าไปฝั่งโน้นดิไปฝั่งเม็กซิเนียดิ
ลำขนาด
อันนี้คนเหนือ เอาหลักที่ละน้อยๆดิคำหนึ่งคำหนึ่ง
โอ้
โอ้ยมีเก้านี่
ย นี่ครับเอ้ยเอ้ย
เอาเบาหน่อยมันร้อนนะ เอาไปใส่จานตัวเอง
บอกว่าเอ้ย
มา ตาพี่ เดี๋ยวกล้องให้พี่หน่อย
ได้
นี่นะครับ ตะเกียงพากินจะกินมาม่าเลยครับ
จะกินมาม่าจริงนะ
ดูสิครับ
นะคะ
น่ากินมากเลยนะครับมีไข่ดาวด้วย ดูนะครับคำบักเอกเลยครับ
มาใกล้ๆ
ดูนะครับพ่อแม่
ผักเอก
นี่นะครับล่างขนาดครับ
ลัมโบ
ล้างคำหมดเลยครับ
โอ้มันเองเลยเดี๋ยวจะไปตันเนอะ
เอา ไป
นี่นะครับ
สมุนข้าวสมุนกินหมดเลยครับ
เยอะจริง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 เยอะจัง
เอาเนี่ย ข้าว มา
รอ บอกเลยใครดูตอนกลางคืนมีหิวนะครับ
เอา
ใช่ครับ
ดูตอนกลางคืนมีหิวครับ พี่น้องโอ้โห
แนะนำว่าอย่าดู
ดูข้าวกินครับ
ตอนกลางคืนนะครับ
ให้ดูตอนเช้านะครับ
นี่ครับ
โอ้โห เดี๋ยวพี่บ้าง ทำเล็กๆเลย เดี๋ยวพี่ทำเอง
เลือกค่ะเลือกค่ะต้องแบบ
ดูตอนนั้นตัวเองเหรอ แบบนี้
ชอบเลยครับ เราตั้งกล้องกินแล้ว
นะครับ
มาตั้งกล้องเลย
นะครับตั้งกล้องกินเลยพี่น้องเอาจัดเลย กินเลย
เนี่ย
ทำพี่ด้วย มา ใช่ใช่ใช่ เอาเลยเอาเลย
นี่ครับไข่ลาวา
ไข่ดาวอะ
ผมขอไข่แดงหรือเทียม
พี่เกียงหนูขอไข่ หนูขอไข่แดงด้วย
มาอีมานี่มานี่ดิไปมาตรงนู้นอ่ะสี่อันน่ะ ครับ
หนองนอก
นะครับลุย
นี่ครับไข่ลาวาครับไข่หิวครับแนะนำไปทำเองนะครับ
แนะนำทำเองได้นะ ไม่ต้องลำบากผู้ปกครองเลย
ของอ่ะเออ
อุ้ย
น้ำแข็ง
น้ำอย่างบอกอ๋อ
เอาไปดูมัว
โอ้ไม่เย็นเลย
รับจานครับ
บรรยากาศฝนตกกันหนักมาก
อร่อย
นี่ครับไข่ดาววา
เย็นมันไม่กดถูกใจให้นะ
อย่าไปกดด้วย
กดติดตามมาไม่กดติดตามกดติดตาม
กดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วย
อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยนะครับ
นี่ครับใกล้หมดแล้ว เยอะมากครับ
ชอบชอบ
ของห่อครับพี่น้อง
เอาเลยเอาเลย จะหมดแล้วครับครับ ครับกินกับเด็กๆมันนี่บรรยากาศข้างนอกฝนตกครับ ฝนตก บรรยากาศดีเลยพาน้องกินผัดมาม่า นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้คลิปหน้าพอไหมครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับบ๊ายบาย